ชมรมเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ได้ประชุมประจำเดือนนะครับ ของวันที่ 24 เดือน สิงหาคม พ.ศ. 2568 นะครับ เดี๋ยวนี้กำลังประชุม แต่ก็ฝนฟ้าตกอำนวยความชุ่มชื้นให้ เกษตรของเรานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 24 สิงหาคม 2568 นะครับ ก็มีการประชุม ประจำเดือนของเครือข่ายชมรมทหารผ่านศึกอำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฝนก็ตกนะครับ โอเค ยังประชุมไม่เสร็จ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณเครือข่าย ชมรมทหารผ่านศึกอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ